นิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายตอนที่ 1040 สังหารต้วนซีหัว part 1ก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ support สนับสนุนเราในทุกๆช่องทางไม่ว่าจะเป็น True Money นะครับหรือผ่านช่องทางธนาคารโดยตรงและก็ที่สำคัญต้องขอขอบคุณสำหรับคนที่สมัครสมาชิกรายเดือนนะครับโดยมีราคาเริ่มต้นแค่เดือนละ30 บาทเท่านั้น คนที่สมัครก็จะได้รับสติกเกอร์นะครับ เวลาใช้แสดงความคิดเห็นเนี่ยครับแบบ Exclusive นะครับไม่เหมือนใครไม่มีที่ไหนเหมือนรวมไปถึงได้สัญลักษณ์ขึ้นนะครับบนหัวของชื่อ ในส่วนของรหัสช่องตัวเองนะครับโอเคยังไงก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับที่ support รวมไปถึงคนที่กดไลค์กดแชร์และก็ช่วยคอมเมนต์ให้กำลังใจมันจะช่วยเป็นการเปิดกั้นการมองเห็นให้กับคนเข้าถึงคลิปเราได้มากขึ้นเราก็ไปดูนะครับตอนนี้ยังตกตะลึงกับ การตัดสินใจของเจ้าสภาหอคอยทมิฬอยู่ จากตอนที่แล้วอยู่เลยนะครับไปดูกันต่อดีกว่าเปิดภาพมาที่สภาหอคอยทมิฬ ด้วยการตัดสินใจนะครับที่เซี่ยเจินกงเลือกที่จะยอมแพ้การตัดสินใจนี้นะครับทำให้ทุกคนที่อยู่ที่นี่ล้วนแล้วแต่ประหลาดใจแต่คนที่ประหลาดใจมากที่สุดไม่ใช่ใครอื่นนะครับหลานซีเอ๋อที่ต่อสู้กับเซี่ยเจินกงมานานหลายปีนางผ่านการต่อสู้อย่างยาวนานและคิดว่าตนรู้จักเซี่ยเจินกงเป็นอย่างดีนางตระหนักได้ดีว่าเซี่ยเจินกงมีนิสัยเช่นไรนางมั่นใจว่าเขาจะก้าวไปข้างหน้าและเลือกที่จะต่อสู้กับลู่โจเซี่ยเจินกงเองก็รู้จักหลานซีเอ๋อดีไม่ต่างกันเขารู้ดีว่าหลานซีเอ๋อไม่ใช่คนที่คิดจะกลับคำพูดแต่ถึงแบบนั้นเขากลับเลือกที่จะยอมรับความพ่ายแพ้ในเวลาเดียวกันนั่นเองเฉินซีนะครับได้เห็นภาพการพบปะกันของผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสามก็รู้สึกตื่นเต้นจนไม่อาจอธิบายได้เขากำลังกำมือแน่นนะครับเพื่อสงบสติอารมณ์นะครับตอนนี้เขาดีใจจนเนื้อเต้นนี่มัน3-4จักรพรรดิชัดๆนะครับผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในแดนดอกบัวทองคำผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในแดนดอกบัวขาวและผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในแดนดอกบัวดำแม่ถ้าหากต่อสู้กันแล้วก็บอกได้เลยนะครับมีหวังได้เขียนแผนที่โลกใหม่กันอย่างแน่นอน ในตอนนี้นะครับหลานซีเหอที่นั่งอยู่ในรถม้าในที่สุดนางก็ได้เริ่มขมวดคิ้วสีหน้าของนางที่เรียบเฉยนะครับกำลังถูกทำลายนางได้ครุ่นคิดชั่วครู่ก่อนที่จะ พยายามนึกนะครับนางก็คิดว่าการตัดสินใจที่เซี่ยเจินหลงมีสมเหตุสมผลความขัดแย้งของสภาหอคอยทมิฬและหอคอยขาวที่มีมาอย่างเนิ่นนานสภาหอคอยทมิฬนะครับ สภาหอคอยทมิฬแทบที่จะทนรอให้สภาหอคอยขาวล่มสลายไม่ไหวอีกต่อไปไม่ช้าก็เร็วทั้งสองฝ่ายต้องเผชิญหน้ากันไม่จำเป็นเลยที่จะต้องรุกรานกองกำลังที่สามอย่างศาลาจินถิงซานที่ทรงพลังเพียงเพื่อสัญญาไม่รุกราน ลูโจนะครับลอยอยู่บนอากาศพยักหน้าด้วยความพึงพอใจดี ตัดสินใจได้ดีมาก เขาหันมานะครับก่อนจะพูดกับหลานซีเอ๋อหลานซีเอ๋อการเดิมพันครั้งนี้สิ้นสุดแล้ว ผู้ชนะได้รับการตัดสินแล้ว หญิงสาวชุดสีน้ำเงินได้แต่ถอนหายใจนางโค้งคำนับก่อนที่จะพูด ท่านเจ้าหอคอยเซี่ยเจินกงเล่นไม่ซื่อ เขาตั้งใจที่จะยอมแพ้ หลานซีเอ๋อดูผ่อนคลายใบหน้าของนางกลับมาไร้ความรู้สึกอีกครั้ง มอบของที่สัญญาให้กับผู้อาวุโสลู่ซะ ค่ะ แม้ว่าหญิงสาวชุดน้ำเงินจะยังไม่ยอมแพ้แต่เพราะคำสั่งที่นางได้รับนะครับ ในที่สุดนางจึงได้แต่หยิบถุงผ้าสีม่วงนะครับ ถุงผ้าที่บรรจุแก่นแท้ออบซิเดียนมากถึง 80 ชิ้น นี่คือสมบัติล้ำค่าที่สุดนะครับ ที่เคยถูกเปิดเผยมาในเรื่องก็ว่าได้ ยู่เฉิงไห่เห็นท่าทีไม่เต็มใจพูดขึ้น แค่ส่งถุงนั่นมาให้ข้าก็พอ หลังจากที่หยิบถุงมาครอบครองยู่เฉิงไห่เริ่มนับแก่นแท้ออบซิเดียนอย่างตั้งใจนะครับแม่กลัวว่าจะไม่ครบด้วยนะ หลังจากนับเสร็จสิ้นนะครับ ยู่เฉิงไห่ก็เต็มไปด้วยใบหน้าแห่งความสุขเป็นธรรมดาที่เซียเจินกงนะครับ เห็นการแลกเปลี่ยนตรงหน้าเซียเจินหลงนั้นไม่รู้เลยว่ามีอะไรอยู่ในถุงผ้ากันแน่ แต่ยังไงซะเรื่องนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเขา ถ้าหากทุกท่านไม่รังเกียจเชิญเข้ามาเยี่ยมเยียนสภาหอคอยทมิฬของพวกเราก่อนสิ ไม่กลับกันเถอะ หลานซีเอ๋อปฏิเสธในทันทีนะครับ ค่ะ เซียเจินกงคารวะให้ ถ้าอย่างนั้นข้าขอไม่ส่งแขก เจ้าหอคอยหลานซีเหอขอให้เดินทางปลอดภัย ไม่นานเขาก็คารวะให้กับลู่โจ ลาก่อนผู้อาวุโสลู่ ตั้งแต่การสนทนาเริ่มต้นขึ้นเซียเจินกงนะครับ บอกได้เลยว่าไม่คิดที่จะออกจากเขตแดนพลังเขาอยู่ใกล้กับหอคอยทมิฬตลอดเวลาทว่าลู่โจของเรานะครับ เอาอีกแล้วส่ายหัว ช้าก่อน ผู้อาวุโสลู่ท่านต้องการอะไรอีก ข้ามาที่นี่ด้วยเหตุผลสองประการ เชิญพูดเหตุผลของท่านมาเถอะผู้อาวุโสลู่ และแล้วรถม้าสีแดงหยุดเคลื่อนไหวชั่วขณะ หลานซีเอ๋อที่รู้สึกอยากรู้อยากเห็นกับการตัดสินใจนะครับ จึง ตัดสินใจที่จะหยุดก่อนและรอชมการแสดงตรงหน้าต่อ ลู่โจพูดต่อประการที่หนึ่งใช่ประการแรกนั้น ข้ามาที่นี่ก็เพราะคนของเจ้าทำให้คนของข้าต้องบาดเจ็บ ส่วนประการที่สองสภาหอคอยทมิฬได้ส่งคนไปทำร้ายสาวกของข้า ตอนนี้สาวกของข้าตกลงไปสู่ถ้ำแม่น้ำลึกลับสีดำถ้ำแม่น้ำสีดำลึกลับ จนถึงตอนนี้ข้ายังไม่รู้ชะตากรรมของเขาเมื่อได้ยินแบบนั้นเซียเจินกงเริ่มขมวดคิ้ว นั่นเป็นเรื่องจริงอย่างนั้นเหรอ ตอนนี้เจ้าก็ได้รู้แล้วว่ามันเป็นเรื่องจริง ลู่โจตอบกลับ เซียเจินกงถามออกมาด้วยน้ำเสียงที่เปลี่ยนไป ใครกันที่กล้าโจมตีคนของผู้อาวุโสลู่ได้ เฉินซีที่อยู่ไม่ไกลนะครับ ก็ตอบไม่ใกล้ไม่ไกลก็ตอบกลับ จะมีใครได้อีกล่ะท่านเจ้าหอคอยเสีย คนร้ายก็คือต้วนซีหัว เซียเจินหลงนะครับ เงียบไปชั่วครู่ก่อนพูดออกมาอีกครั้งผู้อาวุโสลู่ในแดนแห่งความโกลาหลที่นั่นเต็มไปด้วยกองกำลังหลายฝ่ายทุกคนต่างหมายตาหญิงเจ้าด้วยกันทั้งนั้น สภาหอคอยทมิฬได้สูญเสียผู้อาวุโสคนแรกอย่างซียูรานและนักรบทมิฬจำนวนมากไป พวกเรายังไม่เคยคิดเรียกร้องอะไรเลยด้วยซ้ำไป แต่ก่อนที่ลู่โจจะได้ตอบโต้ในตอนนั้นเอง ยู่เฉิงไห่ก็ตอบโต้ด้วยความขุ่นเคืองซักก่อน เฮ้อ น่าตลก ชีวิตของเจ้าพวกต่ำต้อยนั้นมันจะเทียบอะไรกับชีวิตของศิษย์น้องรองของข้าได้กันล่ะ หืม เสียงของเซี่ยเจินหรงก็ได้เปลี่ยนไป น้ำเสียงของเขาดูหนักแน่นและจริงจังมากขึ้น เฮ้ ผู้อาวุโสลู่ ข้าพยายามอย่างเต็มที่แล้วนะ ที่จะไม่สร้างและไม่เป็นศัตรูกับท่าน แต่ทำไมท่านต้องต้อนข้าให้จนมุม ให้ไร้ทางเลือกด้วยล่ะ ลู่โจตอบกลับ ข้ามิใช่ฝ่ายที่ต้อนเจ้า ฝ่ายที่กำลังสร้างความขัดแย้งคือต้วนซีหัว หากเจ้ายอมสังหาร หรือกุดหัวต้วนซีหัวต่อหน้าข้า ข้าก็จะปล่อยเรื่องในอดีตให้ผ่านพ้นไป บรรยากาศเริ่มอึมครึม ความตึงเครียดเริ่มมาเยือน เอาละสิครับ จากการต่อสู้ การปะทะกันด้วยการเดิมพันในตอนแรก ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะได้ฉะกันในรูปแบบอื่นเสียแล้ว ต้วนซีหัวเอ๋ย ต้วนซีหัว แน่นอนนะครับ เซียเจินหลงนั้นเขาก็สูญเสียไปเยอะนะครับ กับหลายๆ เหตุการณ์ที่ผ่านมา อย่างที่เขาพูดเขาไม่เคยตามตอแยหรือเรียกร้องอะไรนะครับ การกระทำแบบนี้นะครับ มันก็ไม่ต่างอะไรกับการบีบคั้นนะครับ ให้เขาเป็นศัตรูกับลู่โจโดยตรง เพราะว่าถึงแม้ว่าในส่วนของต้วนซีหัวมันจะผิดจริงนะครับ แต่ถ้าต้องมาโดนจัดการ ถือว่าคนที่ถือว่าเป็นกำลังสำคัญนะครับ เป็นผู้อาวุโสคนที่สองเนี่ย คนที่มีความสามารถแบบนี้ ถ้าหากสภาหอคอยทมิฬนะครับ โดน ถ้าต้วนซีหัวโดนจัดการเนี่ย สภาหอคอยทมิฬเนี่ยมันก็จะเสียหายหนักขึ้นไปอีกนะครับ ดูท่าว่าครั้งนี้นั้นเซียเจินกงนั้น เขามีน้ำเสียงท่าทีที่จะไม่ยอมง่ายๆ เสียแล้ว บรรยากาศเริ่มตึงเครียด ในขณะเดียวกันหลานซีหือได้เฝ้าดูเหตุการณ์นะครับ บนรถม้าอย่างเงียบๆ นางกำลังโบกมือเพื่อแหวกม่านที่มีให้กว้างขึ้น ดูเหมือนการแสดงครั้งนี้จะสนุกมากขึ้น แหม ชอบนะครับ หลานซีเหอนอกจากสวยเก่ง แถมที่สำคัญยังโคตรชิลนะครับ กำลังดูสองสุดยอดจักรพรรดิที่กำลังจะฉะกันนั่นเอง นางจับจ้องไปที่ลู่โจก่อนเหลือบมองไปที่เซี่ยเจินกง ทั้งสองกำลังยืนอยู่ตรงหน้าของหอคอยดูเบ เซี่ยเจินกงตอบกลับ ถ้าหากท่านเลือกที่จะไว้ชีวิตได้ ทำไมถึงไม่เลือกที่จะไว้ชีวิตล่ะ ทำไมท่านถึงต้องคิดที่จะฆ่าทุกคนได้ และแล้วหลานซีเหอที่นั่งอยู่ในรถม้าก็ไม่อาจทนเงียบได้อีก เจ้าหอคอยเซี่ย การปกป้องผู้กระทำผิดไม่ใช่เรื่องที่ฉลาดเลยจริงๆ นะ เซี่ยเจินกงเงียบไปขณะก่อนที่หันไปพูดกับผู้ติดตามทางด้านซ้าย เรียกต้วนซีหัวมาที่นี่ซะ ครับ ผู้ฝึกยุทธชุดดำบินกลับไปที่หอคอยทมิฬ ไม่นานนะครับ ไม่ถึง 10 นาทีในที่สุด ผู้ฝึกยุทธชุดดำคนเดิมก็บินกลับมาก่อนที่จะโค้งคำนับ รายงานผู้อาวุโสต้วนไม่สบายเขากำลังพักผ่อนอยู่ที่หอคอยเมเกรส ผู้อาวุโสต้วนได้มอบสิ่งนี้ให้กับข้าชายคนเดิมยื่นข้อความให้กับเซี่ยเจินกงหลังจากที่ได้อ่านข้อความนะครับเซี่ยเจินกงก็เริ่มบิดมือไปรอบตัวอย่างเงียบๆเขาที่เผาข้อความบนมือจนเหลือแต่เถ้าถ่านนะครับเป็นฝ่ายเริ่มพูดขึ้นอีกครั้งผู้อาวุโสลู่ข้าต้องขอโทษด้วยผู้อาวุโสต้วนไม่สบาย เอาเป็นแบบนี้เป็นไงสภาหอคอยทมิฬจะยอมมอบแก่นแท้ออฟซิเดียนให้กับท่าน10 ชิ้นลู่โจส่ายหัวในทันควันดูเหมือนเจ้าตั้งใจที่จะปกป้องเขาอย่างนั้นสินะเสี่ยเจินกงตอบกลับข้าไม่มีทางเลือก งั้นในเมื่อเจ้ายืนกรานที่จะทำแบบนั้นดูเหมือนเรื่องทุกอย่างคงจะต้องยุ่งยากขึ้นแล้วปุ๊ฟลู่โจบินขึ้นสู่ท้องฟ้าหลานซีเอ๋อเห็นท่าทีของลู่โจถึงกับดวงตาเบิกกว้างนางกำลังประหลาดใจครับกับการตัดสินใจและได้มองได้เห็นกับสิ่งที่ลู่โจทำในเวลาเดียวกันเซี่ยเจินกงก็ไม่ได้อยู่เฉยเขาบินตามไปจนถึงสุดไปจนถึงยอดหอคอยทมิฬเขาที่แสดงพลังแอสโซแลบออกมาก็พูดขึ้น ผู้อาวุโสลู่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 ได้โปรดกลับมาเถอะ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  เสียงนะครับมันสามารถส่งผ่านไปทั่วทั้งผืนแผ่นดินและอากาศนะครับบอกได้เลยว่าตอนนี้นั้น แม้แต่สวงสวรรค์นะครับยังต้องสั่นสะเทือนเสียงที่ปลดปล่อยออกมานะครับจากชายผู้มีผังก่อเกิดทั้ง12ที่ปลดปล่อยแอสโซแลบมันคือเสียงของฟ้านะครับ อารมณ์เหมือนกับฟ้าสนั่นแปดทิศนะครับนี่คือการปล่อยสุดยอดฮาคิราชันนะครับพลังที่มีอยู่แต่ในผู้ที่ถูกเลือกพลังที่มีอยู่เฉพาะคนที่เป็นที่สุดของที่สุดนะครับบอกได้เลยว่าการตะโกนครั้งนี้นั้นมันรุนแรงรุนแรงรุนแรงลู่โจเหลือบมองเซี่ยกงหลง เซี่ยเจินหลง เซี่ยเจินกงยังคงอยู่ที่เขตแดนพลังเขตแดนที่ปกคลุมหอคอยทั้งเจ็ดแอสโซแลบสีดำขยายใหญ่ขึ้นไปทั่วฟ้านะครับมันกีดขวางเส้นทางของลู่โจลู่โจนะครับที่เผชิญหน้ากับแอสโตแลบไม่คิดจะถอยเขาหันกลับมาก่อนจะพูดกับหลานซีเอ๋อหลานซีเอ๋อเจ้าคิดว่าข้าจะสังหารต้วนซีหัวได้หรือเปล่าล่ะหลานซีเอ๋อมิได้ตอบลู่โจยกมือขวานะครับก่อนที่จะผลักไปด้านหน้า และในตอนนั้นเองนะครับฝ่ามือของลู่โจนะครับฝ่ามือที่ส่องแสงสีน้ำเงินของลู่โจก็ได้ปรากฏขึ้นตัวอักษรสระปัญญาปรากฏให้กับทุกคนที่อยู่ในที่นี้ได้เห็นหลานซีเอ๋อที่เห็นการเคลื่อนไหวของลู่โจบ่นพึมพำกับตัวเองนางรู้สึกแปลกใจ สีน้ำเงิน ตู ม ลู่โจวพุ่งไปด้านหน้าก่อนจะซัดฝ่ามือไปที่แอสโตแลบ การปะทะกันครั้งนี้นะครับทำให้ทั่วฟ้าราวกับสั่นสะเทือนนะครับ ตัวอักษรเต๋าบนหอคอยทั้งหมดนั้นถึงกับต้องกระเพื่อม มันเกิดคลื่นอาฟเตอร์ช็อกนะครับ ตอนนี้คลื่นโมเมนตัมที่บดขยี้นะครับ ที่สะท้อนนะครับ และก็คลื่นอาฟเตอร์ช็อกนะครับคลื่นกระแทกที่เกิดขึ้นบอกได้เลยว่า ถ้าไม่ใช่บุคคลที่เป็นระดับสุดยอดอยู่ที่นี่ คนทั่วไปนะครับที่เป็นผู้มีพลังอวตาร 5 กีบ 10 กีบปกติเนี่ยรับรองได้เลยนะครับ ถูกฉีกกระชากตายอย่างแน่นอน แคลกแคลกแอสโตแลบนะครับเสียหายเล็กน้อย เสียเจินกงนะครับถอนแอสโตแลบกลับเขาเงยหน้าก่อนจะถามลู่โจด้วยความประหลาดใจผู้อาวุโสลู่ทำไมท่านต้องทำแบบนั้นด้วยแอสโตแลบสีดำถูกถอนพลังงานที่เหลือจากการโจมตีพลังทั้งหมดยังคงพุ่งพล่านต่อเนื่อง ในตอนนั้นหลานซีเอ๋อรีบตักเตือนผู้อาวุโสลู่คงจะดีกว่าถ้าหากท่านไม่เข้าไป ลู่โจเหลือบมองเขตแดนพลังที่ไม่ต่างอะไรกับกระจก กระจกที่ไม่มีวันแตก กระจกที่แยกพื้นที่ด้านในและด้านนอกออกจากกัน แม้แต่หลานซีเหอนะครับยังต้องระวังเขตแดนพลัง แต่ลู่โจมิใช่แบบนั้นเขาเลือกที่จะมุ่งหน้าตรงไปที่หอคอยเมเกตหอคอยที่ตวนซีหัวจูนั่นเอง เสียเจินกงบินตามไปติดๆเขามุ่งหน้าไปที่หอคอยเมเกตก่อนจะเหลือบมองท้องฟ้าลู่โจมือเหลือบมองรอบๆก่อนที่จะใช้พลังแห่งการฟังเขาได้ยินเสียงพูดคุยเสียงตกใจเสียงดูหมิ่นจากทั่วสารทิศอย่ากังวลไป เขาทำลายพลังจารึกอักษรเต๋าไม่ได้หรอก แม้แต่หลานซีอือนั้นยังต้องระวังตัวกับอักษรจารึกนั่นเลย <laughs> ที่สำคัญกว่านั้นตอนนี้ที่นี่มีเจ้าหอคอยเสียอยู่ด้วย ใช่ใช่ใช่แต่ว่าปีศาจเฒ่าดูเหมือนว่าไม่ใช่คนอ่อนแอ เจ้าปีศาจเฒ่าลู่นั่น ไม่ได้ธรรมดาทางที่ดีพวกเราควรระวังหลานซีเอ๋อด้วยคงจะดีกว่านางพยายามที่จะทำให้เจ้าหอคอยเสียหลงกลอยู่ ไม่นานลู่โจก็ได้ยินเสียงของใครอีกคนนะครับ จากมุมหนึ่งของหอคอยเมเกตมันเป็นเสียงที่ฟังดูแผ่วเบา เฮ้อต้องการที่จะฆ่าข้าตวนซีหัวงั้นเหรอไร้สาระ แค่จะผ่านเสียเจินกงยังทำไม่ได้ด้วยซ้ำไม่นานมีใครอีกคนพูดขึ้น จงใช้ประโยชน์จากความวุ่นวายนี้ฆ่าสาวกและผู้ติดตามของมันซะซะครับ ติ้งลู่โจตัดสัญญาณนะครับ การใช้พลังแห่งการฟังเขามองไปตรงหน้านะครับ และพุ่งไปยังทิศทางที่เสียงดังมา เสียเจินกงข้าจะถามเจ้าเป็นครั้งสุดท้าย เจ้าตั้งใจที่จะปกป้องต้วนซีหัวด้วยชีวิตจริง ๆ อย่างนั้นสินะ ถ้าหากท่านสามารถไว้ชีวิตใครได้ ท่านก็ควรจะไว้ชีวิตเขา เสียเจินกงพูดต่อผู้อาวุโสลู่ได้โปรดอย่าตกหลุมพรางของหลานซีเอ๋อด้วยพุฟมีร่างของใครคนหนึ่งพุ่งมาจากหอคอยเมเกตและแล้วพลังฝ่ามือทองคำนะครับของลู่โจก็ปะทะเข้ากับเขตแดนพลัง การปะทะกันครั้งนี้นะครับทำให้เกิดระลอกคลื่นพลังได้เพียงแค่นั้น ใช่หอคอยนี้ยังคงไม่แตกนะครับ ดูเหมือนว่าการโจมตีนี้นะครับ จะเป็นการโจมตีของลู่โจแต่มันไม่สามารถทำลายอะไรไอ สุดยอดเขตแดนพลังนะครับเขาเรียกอะไรแล้วนะครับ ม่านอาคมไม่ใช่สิเขาเรียกเขตแดนป้องกัน ใน ชื่อของ เรื่องพ่อบ้านราชาปีศาจโจฟานเนี่ยเขาเรียกอะไรนะครับ เขตแดน ม่านพลังป้องกัน barrier ใช่ครับคล้ายๆกับ barrier นะครับเป็น ม่านพลังกระจกสีใสๆนะครับลู่โจของเราก็ซัดไป2ฝ่ามือแล้วนะครับ ตอนนี้มันยัง ไม่แตกพ่ายขนาดผู้หญิงที่แข็งแกร่งที่สุดในเรื่องอย่างหลานซีเหอนะครับ ยังไม่อาจที่จะประมาทสิ่งนี้ ถ้าพูดกันคิดว่าส่วนตัวนะครับ หลานซีเหอน่าจะแข็งแกร่งที่สุดแล้วในที่แห่งนี้นะครับ ไม่นับลู่โจเนาะเพราะหลานซีเหอเป็นผู้มีผังก่อเกิดทั้ง 12 เป็นอย่างน้อยหนำซ้ำนางยังเป็นผู้มีพลังแห่งความว่างเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าวันนี้ลู่โจของเราจะผ่าน ไอเซียเจินกงไปได้หรือเปล่า ส่วนต้วนซีฮัวนะครับไอหมอนี่มันได้ใจมากๆ ขนาดมันรู้ว่าเขาจะมากุดหัวมันเนี่ยแทนที่มันจะสำนึกผิดนะครับ หรือรู้สึกเสียใจมันยังใช้ให้ลูกน้องของตัวเอง ใช้ช่วงเวลาที่ชุลมุนนี้นะครับ มากุดหัว ผู้ติดตามของลู่โจนั่นก็คือเฉินซี ยู่เฉิงไห่และก็ สาวนักจารึกนะครับ ที่เป็นสมาชิกคนล่าสุดของจินถิงซานอย่างเจ้าหงฟู่นั่นเอง ก็ต้องมารอดูนะครับว่าฝ่ายใดจะเสียหายมากกว่ากัน ดูเหมือนว่าเซียเจินกงนั้นนะครับ จะไม่ยอมไม่รู้เหมือนกันนะครับ ทั้งที่แค่ปล่อยให้ลู่โจจัดการก็อย่างที่ว่าแหละเนาะตอนนี้เนี่ยสภาหอคอยทมิฬเนี่ยเสียหายเป็นอย่างมากนะครับ ในด้านของขุมกำลังต่อสู้ที่แต่เริ่มเดิมทีเนี่ยด้านทรัพยากรพวกเขาเป็นรองดินแดนดอกบัวขาวนะครับ ถ้าต้องสูญเสียผู้อาวุโสอันดับ2อย่าง ต้วนซีฮัวไปอีกเนี่ยน่าจะเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ของสภาหอคอยดำนะครับ จึงเป็นเหตุผลที่ ทำให้เจ้าหอคอยเสียไม่อาจที่จะยอมปล่อยให้ลู่โจจัดการกับต้วนซีฮัวในครั้งนี้ได้ คืออารมณ์แบบ สมดุลนะครับของขั้วอำนาจเนี่ยมันจะต้องพังทลายอย่างแน่นอน ทั้งสองสภานะครับไม่ว่าจะเป็นขาวดำเนี่ยต่างก็สูญเสียผู้อาวุโสคนแรกไปแล้วนะครับ ในฝากฝั่งของหลานซีเหอที่ดูจะเป็นภาษีนะครับ ไม่ว่าจะด้านทรัพยากร หรือในด้านพลังการต่อสู้ที่มีผังก่อเกิดประมาณ 12 ผังเท่ากัน แต่นางมีพลังในส่วนของเมล็ดพันธุ์แห่งความว่างเปล่าบวกกับ ตัวนางนั้นมีความสัมพันธ์ที่ดีกับลู่โจนะครับ และก็ไม่ได้ ยึดติดหรือว่าถืออะไรกับการที่ลู่โจเคยสังหารผู้อาวุโสคนแรก ก็ต้องมารอดูนะครับ ในตอนหน้าจะเป็นการต่อสู้ชุลมุน3ฝ่ายหรือเปล่า เราก็ไม่รู้เลยนะครับว่าการสังหารต้วนซีฮัวจะสำเร็จหรือไม่ ตอนหน้าต้องมาตามดูนะครับ กับตอนที่ 1041 สังหารต้วนซีหัว part 2 เราก็ไม่รู้นะครับว่า ผลลัพธ์นะครับ สำหรับเหล่าจักรพรรดิราชันที่มารวมตัวกันถึง 3 คนนี้นั้น มันจะออกมารูปแบบไหน แต่บอกได้เลยนะครับ ในอีกไม่กี่ตอนหลังจากนี้ หน้าประวัติศาสตร์นะครับ จะเปลี่ยนไปอย่างแน่นอน สวัสดีครับ